วันนี้ก็เสนออีกครั้งหนึ่งเรื่องของพระสันตะปาปาจอห์น 23 พระองค์มี นิสัยที่ ละเอียดอ่อน และมองเห็นทุกคนมีความสำคัญ มีวันหนึ่งคุณพ่อฟิลิป เป็นพระสงฆ์หนุ่ม ที่ เป็น ผู้ที่ดูแลพระวิหารแห่งหนึ่งที่ฝรั่งเศส มาที่กรุงโรมแล้วก็ เสื้อแจ็คเก็ตของเขาหายไป ขณะที่ ไปร่วมพิธีแต่งตั้งพระสันตะปาปาจอห์น 23 เป็นพระสันตะปาปานะครับ ขณะที่กำลังอยู่ในพิธีนั้นเขารู้สึกร้อนก็เลยถอดเสื้อ แจ็คเก็ตออก แล้วก็ ตอนนั้นอยู่ที่ วัดเรียกว่า วัด ของ ซิสตินแชปเปิล แล้วหลังจากนั้นเขาก็ลืมสนิท แต่ว่า แจ็คเก็ตนั้นมีชื่อ ของ คุณพ่อองค์นี้และบอกที่อยู่ด้วยเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจงใจทำให้หายหรือเปล่าแต่คงไม่ใช่นะ คุณพ่อ องค์หนึ่ง เห็นเสื้อตัวนี้แล้วก็เลย ไปเรียนให้พระสันตะปาปาจอห์นปอนที่จอห์น 23นี่ได้ทราบ ท่านก็เขียนข้อความว่าลูกที่รัก เรา ขอส่งแจ็คเก็ตคืนให้เธอ ทางไปรษณีย์ เป็นเสื้อที่เธอลืมไว้อยู่ ในวัดซิสตินแชปเปิลเนี่ย ระหว่างพิธีกรรม ของการสถาปนาของเรา เธอคงจะมีความจำเป็นมากกว่าเรานะ เพราะว่า อากาศที่กรุงโรม มันร้อนแต่อากาศที่บ้านของคุณนั้นน่ะ มันหนาว แล้วก็ เซ็นชื่อก็คือพระสันตะปาปาจอห์น 23 เราจึงเห็น อุปนิสัยของพระองค์ว่าเป็นผู้ละเอียดอ่อน แม้กระทั่งเสื้อตัวหนึ่งที่หายไปพระองค์ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ มันเป็น คุณภาพ ของ นายจุมพบาล ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ เราก็เห็นว่าในพระศาสนาจักรทุกวันนี้ บรรดาพระสงฆ์นักบวชพระสังฆราชเองก็จะต้องเลียนแบบอย่างของพระองค์ท่าน แทนที่จะ มองข้ามสิ่งต่างๆ ก็น่าจะมีความละเอียดอ่อน ในเรื่องการสนใจความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ของคนที่มาหาหรือไม่มาหาเนี่ยเราต้องไปหาเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆ เพราะถ้าเราปล่อยเข้าไปตามยถากรรม อะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องก็ทราบ แต่ถ้าหากว่ามีการเยี่ยมเยียน ตามครอบครัวต่างๆ แม้จะครั้งเดียวในปีหนึ่งก็ยังมีคุณค่ามากกว่า พ่อเองก็เคยบอกกับพระสงฆ์ว่าช่วยไปเยี่ยมชาวบ้านให้ได้ปีละครั้ง และเวลาไปนั้นให้เอาน้ำเสกไปด้วย เสกบ้านพร้อมกับ เจ้าบ้านพร้อมกับลูกเต้าอยู่ในนั้น เสกพาหนะ ยานพาหนะ จะเป็นรถราหรือจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือจะเป็นรถเข็นอะไรต่างๆ มันก็จะทำให้คริสตชนนั้นมีความ สุขใจ มีความอุ่นใจ ว่าพระศาสนาจักรอยู่เคียงข้างเขา ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ